เราเฮียว่ะ เอ้ย เว้ย
สวัสดีครับพี่น้อง ป่องไปสุภูสุคน สวัสดี
รัว
เอฟ ซี นะครับทุกท่านนะครับแล้วก็สวัสดีพี่น้องสปปลาวด้วยเด้อครับเด้อ เอาเขามีคนลาวเบิ่งผมดิ
เออ
เอา
เอาก็ได้ไปวางอย่าง
บ่ยกก่อน <laughs> ยกก่อนยกก่อน ข่อยต่อคิวอยู่ น้ำแน่ สวัสดีนะครับทุกคนนะครับ วันนี้ก็กลับมาอีกแล้วครับกับโก้หวานเจี๊ยบ Channel นะครับหลังจากที่เขาหายผ่ามนะครับเมื่อคืนนี้คลิปที่แล้วครับโคตรมั่วนะครับผมบอกตรงๆตามธรรมเนียมครับ
มัวอยู่ผู้เดียว มีกล้อง
นี่ครับวันนี้ เมนูอะไรครับ เมนูนะครับ
ผัดเผ็ด หมูสลาม
ผัดเผ็ดหน้ากากหมู นะครับ โอ้เชฟ ดูไปเด้อพอเฒ่าเด้อเบิ่งไปเด้อนี่พอเดี๋ยวเป็นลูกเคยนี่เจ้าเบิ่งไปเด้อนี่ เฮ็ดเก่งทุกอย่างครับ
มาพูดเก่งอยู่อย่างเดียวผมเคยบอกอยู่
โอเคยัง
นะ <coughs> หักไข่บ่เป็น
อืมนี่นะครับ ใส่ไป ตั้งใจตั้งใจโอ้กิน กินอย่างแรงอ่ะ อือ
ไม่
ไหม้นะครับจะไหม้แล้วขัวไหม้ได้แท้แล้ว ทีนี้ตรงใส่เหล่านั่นนี่
เอาสีสัน
อ๋อ กับ ขัวเอ้ยผัดเผ็ด หน้ากากหมูนะครับทุกคน นี่นะครับฝากเป็นกำลังใจให้กันเด้อครับเด้อ น้องวิกาเนาะ
อืม
ใส่ไป ใส่ยังนี่น้ำมันหมู
มันหมูอีกรอบ
อือโคตรอ่ะ
ก็อยู่ไปหาซื้อหมูป่าอยากไม่ขาย
ใช่ ย่างมันไปซื้อกับบ่มาร้านกับบ่มานะครับว่าที่ได้ผัดเผ็ดหมูป่าแล้วครับทุกคนมื้อนี้
แต่เย็นผัดเป็นหมูป่าจะเจ๊
แม่นครับ แต่มี เอฟ ซี นะครับหนึ่งท่านนะครับเขาคอมเมนต์มาว่าอยากเห็นเขา เอาสามชั้นมาย่างนะครับ
อ่ามือเศร้าฝนตกก่อนพี่น้องเนี่ย
อืมมันฝนตกดูทุกมื้อนี่ ใส่ ชูรส
นัว ซอสหอย
น้ำปลา
น้ำปลาใส่แล้ว
ใส่ไปแล้วนะครับ ซีอิ๊วดำนิดนึงนะครับอันนี้สูตรไทยสูตรมันนะครับ ไม่กล้าพูดในใครนะครับทุกคนเดี๋ยวก็เถียงกันอีก
รสดี
นี่ต้องเข้าแล้วนะครับต้องเข้าแล้วต้องเข้าแล้วนะ
เดี๋ยวก็จะมีว่าโฆษณาให้เลย
อ๋อ รสดีเป็นหน่อยนึง มื้อนี้เขาก็มีสองเมนูนะครับเดี๋ยวรอดูอีกหนึ่งเมนูของเรานะครับ จวดจาดจวดจาดเลย
นี่แหละใส่ผักก่อน
ผักกระตูนี่นะที่เขาเตรียมไว้นะครับมีอย่างเนี้ยนี่
อืม ฮะ
มีอย่างเนี้ย
กระชาย
ไม่ใช่
อืม กระชาย เอา
พริกไทยเม็ด
ใส่หมดใส่หมดเด้ เอามันถึงใจเด้แล้วก็พริก
นี่นะครับ แล้วก็พริก อาจจะ
กระชาย
อยู่ในสถานที่เดิมนะครับทุกคน
แล้วก็หอมแดงยังไง
ตอนนี้ฝนมันตกนะครับ หอม
แล้วก็
หัวใหญ่ลงไป
ตั้งโอยังไง
ตั้งโอนะครับ อันนี้รอดูนะครับว่าเราจะทำอะไรบ้าง นะครับทุกท่าน อันนี้รอชมหน้าตานะครับผัดเผ็ดหมูหน้ากากหมูเขา
ผัดเผ็ดเถอะ
ฮะ
ผัดเผ็ด
<laughs> มันก็เป็นสันวะ
โอ้มันก็ได้ผักก็ได้สุกเนาะ
อ๋อ ฝากติดตามช่องด้วยนะครับโก้หวานเจี๊ยบ Channel นะครับทุกคน
คลิปเดียวไม่ได้เฮ็ดดอกกู
เอ้ยลืมเอาโทรศัพท์จะมาเลย
ฮะ
แล้วก็ไม่บอก
เอามาอย่างไหนมันเข้าบ่ได้ดอกเฟซบุ๊ก
นี่ ใส่โหระพานะครับ
เฟซบุ๊กมันเข้าบ่ได้เยอะมากได้บ่
โอ้ย ลืมไปโหระพา จวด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 เลยเหมือนนี้จวดจวดเลย ที่ไทยก็อาจจะคับแคบในเด้อครับเด้อ
นี่แหละเขาเอิ้นว่าผัดเผ็ดของแท้
เพราะว่า ฝนมันตกครับ
อืมเออผัดเผ็ดของแท้
เอาลงไปเอาลงไปกลิ่นหอมหวนเลยครับตอนนี้ ปิดแก๊สแล้วนะครับ กลิ่นยังหอม โอ้โหปิดสองรอบเลยแก๊สเรา นี่นะตอนตอนนี้ข่อยขาเลยตอนนี้ ผมรอเลย
มันฮ้อนมันฮ้อน
โอ้ย โอ้ยคือว่าจะกินมันร้อน
อืม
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 ชิมพอเป็นพิธี
อืม
เอาไว้ รอเขาลงท้องมันช่วงนี้พักนี้คือว่ากินเขาอะไรเลย
หน้าตา
โอ้ ไหนวะ
หน้าตา
นี่ครับผัดเผ็ดนะครับหมูป่าเอ้ยหมู
หัวหมู หัวหมู
หัวหมู
กากหมา
หน้าตาดูดีกว่าคนทำอีกนะครับ
มันทำมันกระเทาเลยเนาะ
ชิมมาอีกรอบนะครับชิมมาอีกรอบนะ ชิมภาษาใจ ไม่อยู่ข้ามแง่เลยเว้ยมันห่อน มา อืม เบิ่งมาเด้อครับพอเฒ่านี่เบิ่งไว้นี่ เบิ่งไว้ครับพอดีเป็นลูกเขยครับ
แต่ว่ามีเงินซื้อเราหลายๆเลย
เออโจเตรียมเงินไว้ <laughs> ไม่ถึงซื้อเรา
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาซื้อให้กินซื้อเราไอ้พ่อ
เก่ง มือ บัตาบัตา
มันจะมีเรา
บัตามีเรา สุดขนาดเลยเจ้านี่ เทอีกแล้วนะครับทุกคนเกียวนี่เกียวที่สามแล้วนี่ผู้เดียว
เปิดเทื่อ
เบื่อเธอ
คือเรา
คือเหล้า
ในกวางซื้อมาจากชัยภูมิเนี่ยชัว
นี่ครับไส้กรอกไส้ภูมิ
เห็นงานชัยภูมิ กลับมาโคราช
ถ้าเรื่องเหล้าไว้ใจพวกผม เรื่องเรา
ถ้าเรื่องนม
ไว้ใจโก้
ก็ไว้ใจพวกผมเหมือนกัน
จะไปกินบะหมี่กันไหม
ไม่ไป
แหม
มันมีมันถ้วยละแพงโคตร
แหม
ถ้วยละแปดร้อยเก้าร้อยไปหยิบไปแล้วมึง
เอ้า เขาสั่งพิเศษเนาะ มันมันรวมทั้งเป็นมันพันหนึ่งพอดีนะ ไอ้นี่ บะหมี่ตัวท็อป
มันมีแพงโคตรลุง
เอาไปสั่นละพี่
ไหนเย็ดน้ำยำ
ครับ ฮะ
เย็ดน้ำยำเลย
เอายำๆเลยบ่เอามามาต่อเลยกันสั่น
ถ่ายอยู่นั่นเอาพริกก่อน
อุ้ย โอเค เดี๋ยวรอติดตามดูนะครับว่าอีกหนึ่งเมนูเราหน้าตามันจะออกมาเป็นแบบไหนยังไงนะครับทุกคน
นี่เด็กนี่กันนะ ไม่ใช่นั้น
ฝากด้วยนะครับ
มาถ่ายถือก่อนโอ้โหมานั่งกลุ่มแมวไม่ดี
เอา เยี่ยมพอดี
เยอะมือกล้อง
ใช่ไอ้มือกล้องกันไอ้มือกล้องกัน
จากมา จากมาจากบาท
ฮะ
จากมาจากบาทกล้อง
โอ้มันนี่บ่ายเราเว้ย
ยังเพิ่งกินข้าว
จ้างไว้บาทมือกล้อง
ขวดใหญ่นี่
เปิดเจอดิ
มือละขวดใหญ่พุ่นดิค่าค่าตั๋วก็ว่าธรรมดาเลย
ว่าเหมือนมึงก็ถามมันมือกล้อง
ถ้าเบื่อกันก็เจ้าต่อนะ <laughs> มาดูนะครับกับอีกหนึ่งเมนูของเฮานะครับ อยู่ไสล่ะวัตถุดิบเฮา นี่ครับ ยำนะครับเขาฉีมายำนะครับ หมูหมูนะครับวันนี้เขาไปซื้อมา ผมขัดใจครับเห็น ข้าเจ้าเฮ็ดขายโรงอาหารมันได้หน่อยเว้ย ก็เลยอยากกิน มื้อนี้ได้กินมันสะใจเลย เอามันนั้นสะใจเลยทีเดียวเชียวทุกคน อันนี้ก็กำลังตำบักพริกนะครับนี่ ตำไปน้ำสแต็กเราไปน้ำนะครับ คนผู้เก่าไปตู่คือเก่าแหละเบิ่งไม่ได้บ่เฒ่า โจโจแม่งคนดีแล้วดิ บางอย่างยังย่องอยู่ แต่ตอนนี้มันได้เต็มที่แล้วนะ
เหมือนดีนะก็หมาย
อืมเบิดดีแล้วที่ว่าเขา
ดีมัด
เขาไปเอาดีวะ
ว่า
มองเก่าแล้ว
ว้ายเสื้อกูไปเงินบ่มี
โจก็จะไปตัวท็อปแล้วเนาะ
โอ้ยกูว่าชิ้นเดือนนี่เป็นยังกูเหลืออยู่สี่ร้อยกลับบ้านมาเหมือนกันห้าพันหกพัน
ฮะ ผู้ฟังไม่เยอะครับ เอฟ ซี เด้อ จะกินเหล้าทุกมื้อสี่ร้อยสี่ร้อยนี่ก็ต้นเดือนแล้วนะแล้วก็สี่ร้อยตอนท้ายเดือนอีกโอ้งงเลยเอาตังค์ที่ไหนมาใช้
แต่คือมึงนี่เด้ห้าสิบบาท
โอ้ ข่อยกับมื้อละห้าสิบ ผมก็หามื้อละห้าสิบบาทผม
เออห้าสิบห้าสิบก็มีคนยอดกินสิ้นเดือน
เอา มันอยู่ หมองนั้นมันอยู่เรียงไปเรียงมันตัวพี่ แต่ก็คือเอา สุดท้ายข่อยเบิ่งแล้วบางอย่างนี่โอนมาเลยนี่
เหมือนกับมีอีก
นะบางอย่างบางอย่างนี่โอนไปหกสิบ
เหมือนกับมีอีก อืม
โอนมันร้อยยี่ผมไปฮอด ผมไปฮอดบ้านป้าพอดีแต่ว่า โอ้โห ถึกเลี่ยมครับพี่น้องวันนี้ถึกเลี่ยม
บอกว่าไง
นะ
บอกว่าโอนไปแล้ว
เออ
ก็โอนไปแล้ว
บ่ได้บอกจำนวนเนาะข่อยก็โง่ก่อนออกไปบ่ได้ถาม
อืม อืม
มีแต่ข่อยยิ้ม
อืม
คิดอยู่ผู้เดียว
อืม
มันบ่ดีแต่ผมผู้เดียวนะครับ มาเบิ่งครับพี่น้องครับหน้าตานะครับ
ไปมันเอาเรื่องมือกล่องนี่ไงมือกล่องนี่
กำลัง เฮ็ดเฮ็ดน้ำยำอยู่ ลืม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 ให้มือกล่องนี่ ใส่ก่อน เดี๋ยวมือสั่นอีก
อืมเดี๋ยวมือมันอีสั่นเดี๋ยวกล่อง
อัน ถ้ากล้องเป็นสั้นๆก็ยับ <laughs> อยู่บนนั้นมาดีเด้อครับเด้อ
ใส่บักนาว
เอา ทำไมไม่เตรียม
ไปเตรียมตัว
ไม่คุณเป็นพ่อครัวไงคุณไม่เตรียมผมเป็นพิธีกรนะวันนี้
คุณลืมไงคุณลืมไง
ไม่ได้แล้ว ต้องไป พาผมไปจัดแล้ว หยอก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 
ไปหาตำหัว
เดี๋ยวไปบอกน้ำมาให้
น้ำน้ำน้ำมือกล้องกูใจขาด
โอ้
ตายได้แจกเขาปะ
ตายกูตายกูตายวะ
จิบจิบเนี่ย
ฮะ
เออ ในหนังหน้า
เอาบอกน้ำเฉยวะ
อ๋อบัดนี้ เฮ็ดยำ
อืม
<laughs> ของบ่บ่ได้เตรียม
ของไว้เตรียมเนาะ อือหือเบิ่ง
ข้นๆนะครับเนี่ย
อืม
ผมน้ำผมเลยเก็บน้ำ
อยู่ในถุงอันมะฮุ่งอะแม่ ผมชูรสเขาว่าผมใส่หลายเขาว่า มึงก็ใส่เยอะละซ้ำนี่หนึ่งเด้ นี่ บ่หลายเลย
ใส่น้อยอร่อยน้อย
อืมใส่หลายอะแซ่บหลาย ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย น้ำปลา โอ้
ใส่ยังไงวะพี่
ซอยมาน้ำปลา ผงชูรส
ข่อยซอยเก่งเนี่ย
อีหยัง
อ่ะ
คือว่ามีป้ายโลโก้
มันยังบ่เฮ็ดยังมันยังมันยังมันยังบ่เป็นทางการอยู่
ก็ยังบอกอยู่ว่า
อืม
ผู้ใด อยากได้นั่นน่ะสั่งมาโลดไปติดแบรนด์เอาเอง
เออ เขาเขาบ่ได้ยึดติดที่แบรนด์ตัวเอง
อ๋อ
ขอแต่ขายอะไรก็พอละ
เขาเฮ็ดให้อย่างเดียว
เออ อัน
ผมทำให้เองนอนเฉย
อันนี้คลิปที่เรียวนะครับผมอาจจะบอกผิดนะครับที่ว่าเราจะให้ ให้ใครสั่งมาว่าเอา ซื้อหมู โลนึงแล้วก็ นั่นเขาบอกผิดว่าเขาคิดไปคิดมาแล้วมันไม่ใช่ป่ะพี่
ๆเฮ็ดแล้วกัน
อืมเขาเปลี่ยนใหม่ดีกว่าเนาะอันอันนั้นบ่เอานะครับเดี๋ยวให้ผมคิดดีๆก่อน
ขี่ตัวคนคนเบิ่งเนาะ
มือบ่มือขึ้นนี่เมาหัก เอออย่าลืมนะครับอย่าลืมนะครับนี่กับแก้มอย่างดีนะเนี่ย
ผงชูรส
โอ้รสดี
หมู หมูเด้หมูหมู
ฮะนี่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 หมูหมูหมูนี่ครับหมูนี่หมูแดดเดียวครับทุกคนอย่าลืมอย่าลืมสั่งนะครับ
อย่าพูดว่า อย่าพูดว่าผีลำคาญทุ่มหานนี่เดี๋ยวว่าเฮ็ดหยังก็เฮ็ดเป็นหยังก็อยู่ว่า
บัว อ๋อ
สร้างชีวิตเป็นหยังอย่างนี้เขาอยู่ว่า
ไปอันนั้นซอยไว้แล้ว
เออพอแล้วพอแล้ว
เอาสักนั่นบ่
เอาอีกเอาอีก
เอาลายบ่
เอาจังสิได้มา เบิ่งเบิ่งวิธีหั่น หั่นน่ะเฮ็ดเด้อ
เออ
นี่หั่นจังซี่
เออ
นี่ นี่
เอาไปเลยเสียซะเลยข่อยเพิ่งหันกลับมาเนี่ย ข่อยทุ่มนั่ง
รอใส่กูบัดนี้
เออนี่ก็หันเร็วๆเลยเจ้าก็เห็นไปโลด นึกว่ารอใส่
รอใส่
เตรียมให้เหลี่ยมมันเว้ย งานนี้เคยเหลี่ยมเยอะก็ได้เหนื่อยน้อยนะครับทุกคน มา ชิ้นจะเปลี่ยนได้ผู้เดียวเนาะ
จ้อยจ้อยจ้อยอยู่
เย็นเลย
เหงาแล้วผมไม่ได้คุยกับมัน
เทลงเลยนะครับ นี่ครับ ใส่ ผักที่เราเตรียมไว้นะครับ
เน้นพักมันนี่
นี่มีจักเอียงเนี่ยมันเป็นเหอะ มึงไม่ได้พอเถ่าเด้อ ประเด็นบอกกันว่าไอ้นางซอยผักก่อนพอเบื่อมาซอยดอกเด็กเขาเลยตัดครึ่ง โอ้โห
หั่นผักหั่นผักก่อน
โอ้
เด้เบิ่งแหน่มันสิเข้ากันดอก
อ๋อ ก็เหมือนนั่นเนาะ
อืม
นอนลงกับเขากันเลย
ไม่เข้าเลยดอกเอามาอีกไหม
ได้เขาเลย นี่ครับหมูแดดเดียวครับทุกคน อย่าลืมนะครับอย่าลืมนะครับหมูแดดเดียวผมนะครับฝากฝากฝากด้วยนะครับนี่หมูแดดเดียว ใครอยากซิมก็กดหนึ่งมาครับ แต่ตอนนี้ของเริ่มจะเบิดแล้วทอดทุกมื้อแกมทุกมื้อ
ไหนมือนี่ถอดอยู่
ทอดมื้อวานนี่ดิ
คือว่าถอดทุกมือ
เอามื้อวานเขาก็ทอดมื้อวานเรากินมันหลายแล้วเนาะมื้อวานเราทอดอยู่ดิ
ถอด
นั่งกินอยู่มื้อวาน มื้อนี้ วันที่เท่าไหร่วะวันที่แปดคลิปเราบ่ได้ออน บ่มีคลิปเลย มื้อนี้เอามาถ่ายแล้ว
เมื่อวานในเมื่อวานก็เฮ็ดอันนั้นอยู่ ซุปหน่อไม้อยู่
เฮ็ดเนี่ย ผมบ่ลงผิดไง
อ้าว ไปลงใส่
เอาลงเมื่อคืนนี่
อืม
ยัง พี่น้องเลยสิงงว่ามันคือลงมั่วซั่วแม่มันได้ไว้อีกแล้วอุ๊ย พูดไม่เพราะ
อืม
โทษนะครับโทษนะครับทุกคน
อ๋อ นี่ละ
หัวหอมยังบ่แตกอยู่นี่แม่เบิ่งดูนั่นยังเป็นตอนอยู่น่ะโอ้เออ
เอามันถือใจมึงแล้ว
เออเบิ่งไว้เด้อครับพ่อเฒ่าเด้อครับเบิ่งไว้เด้อครับ นี่จะเบิ่งไว้นี่ ถ้วยกับตีนอยู่ใกล้ๆเลยพ่อเฒ่าจะเบิ่งไว้เด้อพ่อเฒ่า
ตักได้ยัน
เอาจัดการตัว
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
เออถ้าเป็นข่อยข่อยเทเลย
บอกว่ามันไอ้ประเทศไอ้มีศิลปะในการตัก
อืมสูตรไปสูตรมัน อืม สีสันสีสันอาจจะ อันนี้คือ ยำหมูแบบหนาฝนนะครับช่วงนี้ฝนมันตกดู
ผักมันเลยออกหลาย
นี่แหละ ต้นไม้มันก็เกิดนะมันก็สีเขียวกับเขียวกับจีนะถ้าเป็นหนาแรงกับทีแบบนึงเห็นป่ะ
เออ มันต้องอยู่น้ำสีสันมันอยู่น้ำรสชาติ
เออ เขาบนเน้นหน้าตาเน้นรสชาติ อันนี้ก็ ผัดเผ็ดหมูห้องนี่ครับ ว้ายเป็นไง
เขากินผัก
อืม
แดกเป็นแต่คนเดียวไม่เรียกผมเลยพี่เนี่ย มาครับพี่น้อง
ครับ
พี่ตาแล้วกินแต่ผักนะครับ ผมก็จะเลือกกินแต่ตอนละบัดทีนี้ เยี่ยมเยี่ยมดีเด้ นี่ครับ
ไม่ได้คนบอกออก เวลามันเขาซักไม่คนสื่อรู้
อืม รสแซ่บครับ
ถ้าไปอยู่หวานเห็นทำเลแล้วผมไปเศร้าทีเห็นพวกเขา
อืมนี่ไง
โคตรเจ๋วเลย
จับป่ะ
หืม
จับป่ะ
ครับเห็นแล้ว ทำเล
วันนี้ไปนั่งหมูก่อน
เห็นแล้วเรื่องผู้หลักความ
หมูเดี๋ยวเดี๋ยวครับทุกคนอย่าลืมนะครับนะออกนอกเรื่องนะถามเรื่องมงเรื่องเมียไปหรอกเจ้าเนี่ย
ไป
ไป
เนี่ย บายบาย มึงเกิดเขาถือกล่องมึงก็บายบายตัว
เอ้าบอยเจ้ายกเราให้เพิ่นเบิ่งก็เจ้าเบิ่งครับ
ชอบทำนี่แหละ
เบิ่งมาเด้อครับปลาเฒ่าเบิ่งไว้เด้อนี่ เบิ่งไว้เด้อครับเด้อ โอ้ย สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ได้เวลาพอควรแล้วเพราะว่าเริ่มจะดึกแล้ว ก็เหมือนเดิมครับ ฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์กับโก้หวานเจี๊ยบ Channel ด้วยนะครับ มาเป็นครอบครัวเดียวกันครับทุกคน ขอเรียกทุกคนว่าครอบครัวแล้วกัน สวัสดีครับ โอ้โห งานเนี่ยเวียกหลายแล้วข่อยนี่บาทที่นี่
โอ้ยเดี๋ยวแม่อยู่ครับขอโทษครับ